ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้เจริญสมาทานกรรมฐาน สมาทานศีลแล้ว ต่อไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พยายามรวบรวมกำลังใจของท่าน เช่นเดียวกับพระอุติกาเถรี ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าท่านพระอุติกาเถรีท่านตัดสินใจยังไง หรือว่าท่านถือว่าชีวิตร่างกายไม่ใช่ของท่าน ทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่าน บุตรธิดาทั้งหลายไม่ใช่ของท่าน เวลานี้สิ่งที่ท่านต้องการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย ถ้าอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระอรหันต์ แล้วก็มันขอบรรดาพระพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทำไปวันละเล็กวันละน้อย ค่อยๆปลดไปเมื่อปลดบ่อยๆก็สามารถจะตัดได้อย่างพระหุปพุติกาเถรี ทั้งนี้โดยองค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าน้ำตกสมาธิละหยาดน้อยๆแต่ว่าตกไม่ขาดสายก็สามารถทำภาชนะใหญ่ๆให้เต็มได้ชั้นใด แม้แต่ธรรมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็เช่นเดียวกัน ปฏิบัติทุกวันปฏิบัติบ่อยๆละไปทีเล็กละไปทีน้อยไม่ช้ามันก็หมด สำหรับวันนี้จะนำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ในกรรมฐาน40เฉพาะในอนุสติ10ประการ วันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกรรมฐาน เมื่อคราวที่แล้วศีลานุสติผ่านมาแล้ว นี่ว่ากันถึงจาคานุสติกรรมฐาน ขอทุกท่านโปรดทราบว่าที่ท่านพูดนี้พูดในแนวของการปฏิบัติ ไม่ใช่พูดในแนวของปริยัติ คำว่าปริยัติคือการเล่าเรียนเพื่อรู้ แต่แนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ให้มีทานการบริจาค จาคะ แปลว่าบริจาคก็เสียสละ โดยความจริงสำหรับเรื่องจาคะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันคือรัชกาลที่9ทรงมีพระราชปรารภมา ว่าคำการมีจาคะตัวเดียวนี่สามารถปณิพานได้ และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละ แปลว่าจิตใจยังหน่วงเหนี่ยวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมาก ต้องมีกำลังใจแล้วแรงต้องดึงหนัก อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมรรคผล ถ้าตัดคำว่าเสียออกเหลือแต่สละอย่างเดียว อย่างนี้แสดงว่ากำลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำว่าสละ ถ้าเอาตัวสอออกสักหนึ่งตัวเหลือแต่คำว่าละตัวเดียวได้แก่อรหัตผล นี่พระราชวินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงยึดถือเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าพระองค์มีพระราชวินิจฉัยตรงตามจุดของพระอริยเจ้าพอดี แต่ว่าเขายังคิดว่าอาตมาไปยกย่อง พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเป็นพระอริยเจ้าเขาอีกนะ ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจ หรือว่าไม่ใช่ยกย่องท่าน ท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แต่ถ้าว่าท่านวินิจฉัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดี เพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำว่าละกันตัวเดียวเท่านั้น นี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่า ถ้าลงละได้ จาคะตัวนี้เป็นเครื่องทำลายโลภะซึ่งเป็นรากเหง้าของกิเลส เป็นตัวสำคัญ ถ้ายังใช้คำว่าเสียสละแสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มาก ถ้าอารมณ์จิตยังมีความเสียดายในการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เสียดายทรัพย์สินจะให้มากก็เกรงไปว่าจะหมดเปลือง บางทีจะให้น้อยก็อายชาวบ้านจิตใจมันก็ว้าวุ่นอย่างนี้แสดงว่ากิเลสยังท่วมหัวและเลยศีรษะ ยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกอบโกยโดยไร้ประโยชน์หมายความมันไม่ตรงกับสภาวะของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ มีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่จะสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้น ไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลส นักปฏิบัติพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเณร ที่มีคำว่านิพพานัสสะสัจจิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา เป็นแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หรือว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจร แปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความประเสริฐ มีคำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิต คำว่าสละก็จงอย่ามีในจิต จงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ เป็นอันว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมด เราจะละทุกสิ่งทุกอย่างเสียหมดแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ละ ร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องถึงเราเราก็ละ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละ แต่คำว่าละในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทำลายร่างกายทิ้งไป ทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไป หรือทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตกิลมถานุโยคไม่ถูก อารมณ์ละของเราคือหมายความว่าละที่เราจะไม่ผูกพัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทขุททกนิกาย ว่ากระจายออกแล้วจะรวมเข้า นี่หมายความว่าเรามาละอะไรกันดี ในที่นี้เราก็ละทรัพย์สิน เราไม่เมาในทรัพย์สินที่จะพึงได้มา แต่ว่าถ้าเรายังต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกิน ร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะห่ม ร่างกายมันจำจะต้องใช้ หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงบำเรอมัน เพื่อต้องการเอามันไว้เป็นภาชนะสำหรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน แต่เราไม่ได้หวังจะหามาเพื่อความร่ำรวยเพื่อการสะสม และไม่ได้หามาด้วยความละโมบโลภมาก ไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็น พุทธศาสนิกหรือที่เรียกว่าพระโยคาวจร คำว่าพระโยคาวจรนี่หมายถึงว่าท่านผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค พอถึงพระโสดาปัตติมรรคแล้วท่านเรียกว่าพระโสดาปัตติมรรค กำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าพระโยคาวจรกำลังจะก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพานเข้าไป งั้นถ้าอารมณ์เยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่ อารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไป ยังมีความเยื่อใยในบุคคลที่เนื่องถึงกันเกินไปอย่างนี้เชี่ยวยังมียางเหนียวคือกิเลสติดใจอยู่ใช้ไม่ได้ แล้วควรจะทำอารมณ์ใจยังไง ก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้าง ทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่าง อย่าให้บกพร่อง และว่าหน้าที่ที่ทำนั้นถือว่าทำตามปกติที่มีหน้าที่อยู่ที่นั้นเราไม่มีความเยื่อใยอะไร เพราะถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานำไปไม่ได้ แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่แต่เกียรติกายให้เหนื่อยยากเกินไป ไม่ละโมบโลภมากเกินไป หามาเพื่อกินหามาเพื่อใช้หามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลในตระกูล หามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชา แต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้น คิดว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไป เราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็ดี ถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้ มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ เวลาที่เราตายไปแล้วเราก็นำไปไม่ได้อย่างนี้ เป็นอันว่าอารมณ์ในตอนนี้ถือว่าเราละอาการอย่างนี้เสีย เราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใดๆทั้งหมด และก็มีความรู้สึกว่าเสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินทรีย์มาเพื่อ มีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา การที่เราจะไม่มีชีวิตตินทรีย์มาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้ นั่นก็คือหมายความว่าเข้าพระนิพพานเขาทำกันยังไง แล้วก็มานั่งพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา นี่อย่าลืมนะว่าเราแนะกันเท่านั้นนะ ไม่ใช่มานั่งจำจี้จำชัยจนกระทั่งท่านจะได้บรรลุมรรคผล ดูคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลท่านสอนทีละนิดละนิดเขาก็บรรลุมรรคผลกันนี่สำหรับคนดี ถ้าสำหรับคนเลวแล้วก็อย่างพระเทวทัตกอบโกยให้เท่าไรท่านก็ลงอเวจีมหานรก นี่เราพูดกันเพื่อละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบธรรม แต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมาโดยชอบธรรมเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภะตามนี้ ในการหามาได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัย มีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่ นี่เป็นอารมณ์ของจาคะในข้อนี้นี่ขอแนะไว้แค่นี้นะ ตอนนี้เราก็มานั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนคำว่าจาคะตัดเอาแค่ตัวละตัวเดียว คำว่าละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราในจิตของเราจะต้องไม่มีคำว่าเสียสละ หรือไม่มีคำว่าสละ ตามพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงวินิจฉัยมาถึง3ชั้น และแต่ละชั้นพระองค์ก็ทรงอธิบายไว้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใยอยู่มากจะมีความโลภมาก สละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่เพราะยังมีความเสียดาย ถ้าละเสียตัวเดียวไม่มีความเสียดาย หมดเรื่องกัน นี่ถ้าเราละแต่วัตถุ เราจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง <coughs> อารมณ์ของเราไม่ติดในลาภสักการะทั้งหมด ไม่มีความเยื่อใยในลาภสักการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่ไอ้การหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิ ถ้าหามาด้วยการสุจริตธรรมพระองค์ทรงสรรเสริญ แล้วก็อย่าไปนั่งตำหนิชาวบ้านชาวเมืองเขาที่หากินกันมันยังค่ำมันยังค่ำว่าเจ้านี่โลภโมโทสันเกินไป ยังไม่รู้สึกว่าตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมาก เขาต้องหากินตามหน้าที่เราก็หากินตามหน้าที่ตามภาวะของเราจะมี แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกับโลภโมโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัด หรือว่าไม่ใช่พุทธสาวก มานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กำลังใจมันละอะไรได้บ้าง เพราะทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิต ความโลภเป็นกิเลสเย็น สร้างความชื่นจิตให้ปรากฏกับบุคคลผู้ได้มา พอได้ทรัพย์สินมาแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอ นี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีภาณะมากเรามีบริวารมาก นี่มันเป็นกิเลสตัวเย็น ถ้าเป็นไฟก็ไฟเย็น ถ้าถูกตีก็เหมือนถูกตีด้วยไม้นวม จึงกว่าจะรู้สึกตัวก็ดูกแหลกไปหมดแล้ว ไอ้ไฟเย็นๆเนี่ยกว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหม้ไปหมดตัวตัวก็ตายเสียแล้ว นี่ต้องระวัง มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตาย ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ปู่ย่าตาทวดของเราสร้างไว้เป็นมรดกตกทอด ท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่างตายไปหมดแล้ว ไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นำไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นำไป ฉะนั้นร่างกายก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติเช่นเดียวกัน ทรัพย์สมบัติสิ่งที่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติได้แก่ร่างกาย ทรัพย์สมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมาก ฉะนั้นในเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิต จิตใจไม่มีการหน่วงเหนี่ยวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำว่าละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชวินิจฉัยมา เราก็ต้องหันมาละอัตภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจาคะตัวนี้ตัวเดียวเป็นอรหันต์สบายและเป็นตัวตรงเสียด้วย เราก็มาละเสียหมดละโลภะความโลภเสียได้แล้ว แล้วก็มานั่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนล่ะ ก็มีอารมณ์ให้อภัยแก่บุคคลผู้ผิด แต่ท่านี้เว้นไว้แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวินัยผิดกฎหมายอันนี้ให้อภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัย เพราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับของหมู่คณะจำเป็นจะต้องประพฤติปฏิบัติ คนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวินัยละเมิดกฎหมายเขาไม่เรียกว่าคนดี คนประเภทนี้ให้อภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ ตามระเบียบ แต่คนดีนี่เขาไม่ละเมิดระเบียบวินัย เลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับ ตอนนี้มาถึงว่าการให้อภัยกับคนที่มีความผิดก็หมายความว่า เขาหลงผิดคิดไปว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดี ซึ่งไม่เป็นการทำลายระเบียบไม่เป็นการทำลายวินัยไม่เป็นการทำลายกฎหมาย แต่ได้ว่ามีกำลังใจคิดพลาดไป บางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไป เขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง แค่ไม่ถือโทษโกรธเคืองก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเสียเลย เราคิดว่านี่เขาทำไปเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าเขารู้ว่าอาการอย่างนี้มันเลว เขาก็คงไม่ทำเช่นเดียวกับเราที่เราทำอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่าง และตัดสินใจทำอย่างนั้นก็เพราะเราคิดว่ามันดี แต่คิดถึงอารมณ์นี้เราก็ควรให้อภัยแก่เขาผู้มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบวินัยแล้วก็กฎหมาย อันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบ เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขของบุคคลร่วมกันเป็นส่วนมาก นี่แปลแก่ตัวนี้ถือว่าเป็นพรหมวิหารสี่ตัวใหญ่ และเป็นตัวตัดความโกรธ เมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วแล้วก็มาละความโกรธเสียอีกตัวให้อภัยนี่เรียกว่าละความโกรธใจมันก็เป็นสุข ความโกรธนี่เป็นกิเลส ตัวร้อน ทำให้เราร้อนง่ายเราละมันเสร็จแล้วมันก็ร้อนยากมันก็ไม่ร้อน ตอนนี้มันละอีกตัวหนึ่งละความหลง หลงตรงไหน หลงคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือขันธ์ห้าเดี๋ยวผมพูดสักนิดหนึ่ง ประเดี๋ยวบรรดาศาสตราจารย์ทั้งหลายจะหาว่าแหมมายึดบาลีซะเลย ขันธ์ห้าก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวเรานั่นเอง ต่อไปไม่พูดกันหน้าอีกพูดทั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่าย เห็นพูดอย่างนี้แต่ก็ญาติโยมผู้เฒ่าไปนั่งคิดปวดหัวตาย เอาร่างกายของเรานี่แหละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันมีกี่อย่างก็ช่าง เราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่ มันจะดีอยู่จะไม่ป่วยไข้ไม่สบาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่ เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอ ตัดตัวหลงนะ ว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันประคับประคองเข้ามาเป็นกายในเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหม ท่านบอกว่าร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหม มองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยจะมานั่งจำจี้จำไชเกินไปนี่ไม่เอาใช้ปัญญาเสียบ้าง ถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แก่เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตาย นี่พูดกันแค่นี้พอมันไม่เที่ยง ถ้ามันไม่เที่ยงถ้าไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันเคลื่อนไปมันเป็นความสุขและความทุกข์ เราคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันมาเกิดเป็นความสุขและความทุกข์ คิดว่าจะไม่ตายแต่บังเอิญความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆเพราะอำนาจความหลงว่าจะไม่ตาย เมื่อความตายมันคืบคลานเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขและเป็นทุกข์ นั่งนึกเอาเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก็แล้วไป ไม่ได้ห่วงใยใครแนะนำให้เท่านี้เพราะไม่มีค่าจ้างรางวัล ถึงแม้จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอา ไปนั่งจำจี้จำชัยกับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ เพราะว่าแต่คนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันธุ์ของพระเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เรื่อง ถ้าเป็นเครือพันธุ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสกิดนิดหนึ่งก็เป็นอรหันต์ ดูตัวอย่าง ท่านพระอุปติกาเถรี ท่านรับฟังอะไรบ้าง และท่านเป็นพระอรหันต์ได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอรหันต์เลย เพราะว่าใช้กำลังใจอะไรเพราะใช้กำลังใจว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่มันไม่มีการทรงตัว มันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวันแล้วมันก็คลานเข้าไปหาความตายในที่สุดมันก็ตาย ยึดถือมันไว้ก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น เอาใจของเราเข้าไปยอมรับนับถือกฎธรรมดาเสีย ว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยง จะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดีจะเป็นวัตถุก็ดีไม่มีอะไรเที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละไปยึดมันเข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ ถ้าใจเราละเสียละ ละว่าร่างกายเนี่ยไม่ช้ามันก็พัง ไอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไว้ทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เราจะได้นอนหลับหรือเปล่าไม่ทราบมันอาจจะตายสักวันนี้ แล้วต้องคิดว่าอย่างนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อไป ก็ทำอารมณ์ก็คิดต่อไปว่าถ้าเราขืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ ทุกข์มันมาจากไหนทุกข์มันมาจากตัณหา ตัณหาคือความอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่ อยากจะโกรธอยากจะวิฆาตเข่นฆ่าทำลายล้างคนอื่น อยากให้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตาย ไม่อยากจะพลัดพรากคนที่รักของที่รักของเราไป เพราะความไม่อยากตาย นี่ต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่า ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่แต่ร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาตุต่างๆก็ตาม เมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเหตุของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุเหล่านี้ต่อไป เราจะตัดเยื่อใยในชีวิตคือร่างกายที่อย่างเดียวเมื่อตัดร่างกายได้แล้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมด คิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวัน และทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สำหรับเราไม่มีอีกแล้ว ถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ทรัพย์สมบัติในโลกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศไว้ในมหาสติปัฏฐานทุกข้อ ว่าเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียหมดละทั้งร่างกายคือไม่มีการผูกพันร่างกายของเรา ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องถึงเราละทรัพย์รักสินละสินเสียหมด มีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื้อของกิเลส หากว่าบรรดาแต่พุทธบริษัท ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ ในไม่ช้าอารมณ์ละถึงที่สุดก็จะถึงท่านนั่นคือความ ผู้เข้าพระนิพพานจะพึงมี เป็นอวจาคะเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้แต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้ ก็หมายความว่าท่านก็มีโอกาสได้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา อันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้